สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมมากับเจ้า SUV กล้ามใหญ่รูปหล่อแน่นอนนะครับ คันนี้มันคือ BMW X5 40e นะฮะ ตัว Plug-in Hybrid ชุดแต่ง M Sport แท้รอบคันเลยนะฮะ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวตามผมไปดูครับ จับมาได้แล้วนะครับอีกหนึ่งเชือกนะฮะมันคือเจ้า BMW X5 นะครับรุ่นใหญ่ของตัว BMW เลยนะครับเป็น 40e Plug-in Hybrid ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับรถไฟฟ้าต่างๆนะครับก็คันนี้เนี่ยราคาสมเหตุสมผล แล้วก็ตัวออปชันเนี่ยล้นแน่นอน ตัวโคมไฟหน้าบอกเลยว่า 100%เลยนะครับรอยแตกลายงานอาการเหลืองของตัวโคมไฟหน้าไม่มีเลยนะครับตัวระบบไฟหน้าของเขานะครับเป็นแบบ Adaptive LED ของ BMW แล้วนะครับเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนเนี่ยไม่ให้แสงไฟของเราเนี่ยไปแยงตาคันที่สวนเลนเข้ามา ก็ทำให้มีความปลอดภัยในการขับขี่ ไม่ว่าตัว BM X5 เอง หรือว่าคนขับรถสวนเข้ามา ตัวจมูกเขานะครับเป็นจมูกแบบโครเมียมลักษณะใหญ่มากแล้ว เป็นรุ่นใหม่ๆของตัว BM ซึ่งตัวจมูกเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะปัจจุบันนี้ก็ใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับไม่เทียบกับซีรีส์7นะครับซีรีส์7คือใหญ่มากๆเลยนะครับก็ดูหรูหราแล้วก็ดูชัดเจนความเป็นเอกลักษณ์ของ BMW เนี่ยชัดเจนมากนะครับตัว grille ของเขานะครับที่เป็นลักษณะของสีเทาเนี่ยมีร่องรอยบ้างนะครับจากการใช้งาน เนื่องจากอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะปะทะเศษหินเศษกรวดต่างๆนะครับแต่เดี๋ยวเรา clean up ทำสีตรงนี้เก็บงานให้ใหม่แน่นอนนะครับโลโก้ BMW อยู่ตรงฝากระโปรงหน้าตรงนี้ รวมถึงตัวกันชนหน้า อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เป็น M Sport เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถเนี่ยก็ได้ชุดแต่ง M Sport จากโรงงานมาหมดนะครับตัวกันชนหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับพร้อมไฟตัดหมอก fog lamp ด้านหน้าขวาซ้ายนะครับรังผึ้งต่างๆนะครับไม่ว่าด้านล่าง ด้านข้างซ้ายขวาทุกอย่างนะครับอยู่ครบไม่มีรอยแตกหักเลย มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วย คันนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 รอบคันเลยนะครับน่าสนใจมากด้านหน้านะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างของตัวรถตามมาดูครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับก็ไปตรงที่ตัวล้อก่อนเลยนะครับล้อของเขาเป็นล้อ M Sport นะครับก็เป็น Double Spoke 5 ก้านแบบนี้นะครับตัวล้อเนี่ยมีร่องรอยบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวเราจัดการ clean up ให้แน่นอน ตัวยางของเขานะครับได้ยาง High Performance เลยนะครับเป็น Continental ขอบ 20 สเปคยาง 275 40 20 ตัวปียางก็ปี 20 ด้วยสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยางเองที่เป็น High Performance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเองที่เป็นล้อแม็ก M Sport เนี่ยทำให้มีความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ยึดเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยระบบช่วงล่างของเขานะครับเป็นระบบช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ตัวถุงลมนะครับต่างๆ ทั้ง 4 ต้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติแน่นอนนะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของแก้มข้างของเขานะครับ แก้มข้างเนี่ยจะมีในส่วนของสกู๊ปดักลม รวมถึง X5 ตรงนี้มาครบนะครับครีบของเขาต่างๆ ที่เป็นลักษณะของโครเมียม หรือเป็นสี ดำแบบนี้นะครับมีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะครับอย่าซีเรียสนะพูดกันแบบตรงไปตรงมานะฮะกระจกมองข้างของเขานะครับเป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าตัวกระจกนี้นะครับเป็นแบบ two-tone นะครับสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นสี high gloss สีดำนะครับดำเงาก็ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับสัญลักษณ์ X-Drive 40e นะครับตรงนี้ก็ชัดเจนบ่งบอกถึงสเปคของตัวรถว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid นะฮะคิ้วกระจกต่างๆก็จะเป็นลักษณะสีดำเงาในส่วนของประตูเนี่ยเป็นระบบ Comfort Access ของ BMW แล้วนะครับสามารถเก็บกุญแจรถเนี่ยไว้ที่ตัวได้นะครับลักษณะกุญแจรถเป็นแบบนี้นะครับเก็บไว้ที่ตัวได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเข้ารถได้จากการสอดมืออย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าจะล็อกรถก็แตะเบาๆนะครับตัวไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งทีแสดงว่าตัวรถเนี่ยทั้ง4บานล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะเข้าสอดมือแบบเดียว นะครับดึงได้เลยนะครับแล้วตัวประตูของเขานะครับตัวประตูของเขาทั้ง4บานเนี่ยเป็นประตูดูดไฟฟ้านะเราสามารถปิดเบาๆได้นะครับตรงประตูเนี่ยจะดูดเข้าไปเองโดยอัตโนมัติเป็นแบบนี้ทั้ง4บานเดี๋ยวลองบานหลังครับบานหลังเหมือนกันนะครับสามารถล็อกรถ ปลดล็อกได้เหมือนกันทั้ง4บานเลยนะครับไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับเวลาปิดรถเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะดูดอัตโนมัติแล้วปุ๊บ ไม่ต้องปิดแรงนะครับปิดแรงเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสที่ประตูดูดไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายหรือชำรุดได้อันนี้แนะนำกันตรงๆนะฮะในส่วนของฝาถังน้ำมันปกติโดยทั่วไป BMW แล้วฝาถังน้ำมันเนี่ยเวลาเราปลดล็อกรถแล้วตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยสามารถกดแล้วก็เด้งออกมาได้เลยแต่ว่าคันนี้เนี่ยเพิ่มระบบความปลอดภัยในการเติมน้ำมันต่างๆนะครับเราต้องกดนะครับตัวเปิดฝาถังน้ำมันจากภายในรถตัวนี้สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับไม่สามารถปลดล็อกแล้วเปิดได้นะอันนี้แนะนำกันไว้นะครับรถเนี่ยมันเป็น SUV สามารถขับได้ทุกที่ทุกถนนทุกหนทางเลยจะเข้าป่ากลางเต็นท์เนี่ยตรงนี้สามารถสัมภาระต่างๆเนี่ยขึ้นบนหลังคาได้เรียบร้อยนะครับรับน้ำหนักได้มากสูงสุดเลยทีเดียวนะฮะมาเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านท้ายของเจ้า X5 คันนี้ตามไปดูครับ มาถึงด้านท้ายรถของเจ้า X5 นะครับก็ไปด้านบนก่อนเลยนะครับมีตัว shark fin นะครับครีบฉลามเนี่ยสำหรับไว้รับสัญญาณวิทยุต่างๆนะครับก็อยู่ตรงกลางรถนะครับแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ตัวหลอดไฟติดทุกดวงครบเลยนะครับตัวโคมไฟท้ายไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับสภาพ 100% ไม่มีรอยแตกรอยชำรุดรอยบิ่นรอยแตกรายงานใดๆไม่เกิดเลยนะครับแล้วก็ลักษณะไฟของเขาเนี่ย Full LED หมดเลยตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นเส้นคู่แบบนี้นะครับยาวไปนะครับในส่วนของ 2 ก้อนเจ้าตัวไฟท้ายนะครับสัญลักษณ์ X5 รวมถึงสัญลักษณ์ e-drive อยู่ครบเลยนะครับโลโก้ BM นะครับมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับใบปัดน้ำฝนทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายแบบ M Sport แล้วนะครับมีกะระยะด้านหลังเนี่ยให้ถึง 4 จุดเลยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ปลายท่อคู่จากโรงงานเป็นลักษณะของปลายท่อโครเมียมก็ทำงานได้ครบหมดทุกอย่างนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของฝาท้ายของตัวเจ้า X5 ครับเราสามารถเปิดได้นะจอดเปิดเลย จากตัวรีโมทนะครับฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าจะเปิดหรือปิดนะครับใช้ไฟฟ้าได้หมดนะครับแล้วก็มีการกระแทกให้ด้วยนะครับอย่างนี้ safe ที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายด้านบนเปิดแบบนี้แล้วสงสัยว่าเวลาเราจะเอาของขึ้นสัมภาระด้านหลังเนี่ยอาจจะมีความลำบากมากหรือเปล่าเพราะว่าติดตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดมาได้นะครับทำให้การขนสัมภาระต่างๆนะครับไม่ว่าจะของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ตามเนี่ยสามารถขนได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเบาะหลังของเขาเองนะครับสามารถพับระนาบราบไปได้เลยนะครับ 100% เลยแบ่งพื้นที่เป็น 40 40 20 สามารถปรับเอนได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มการใส่ของบรรจุของเข้าไปนะครับถาดท้ายด้านล่างนะครับก็ในส่วนของแม่แรงต่างๆนะครับตัวอะไหล่ต่างๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอยู่ครบแล้วก็สามารถใส่ของเพิ่มเติมได้ข้างล่างตรงนี้อีกเล็กน้อยนะฮะก็คร่าวๆนะครับว่าตัว X5 เนี่ยเป็นรถที่ มีสมรรถนะสูงแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากๆนะครับสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะใช้งานทุกวันนะครับทำงานต่างๆในเมืองนอกเมืองรับรองว่าคันนี้ปลอดภัยประหยัดแล้วก็ทนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านในของเจ้า X5 คันนี้ครับตามไปดูครับ เข้ามาในรถนะครับก็ปิดประตูเบาๆนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะครับตัวแผงประตูของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะของสีอลูมิเนียม brush ก็เป็นลายของตัวเจ้า X5 สลับกับตัวหนังสีน้ำตาลแผงประตูนะครับจะมีตัวปลดล็อกล็อกรถสัญลักษณ์ชัดเจนรวมถึงลำโพง1ดอกนะครับตรงแผงประตูแล้วก็ตรงเสา A เนี่ยจะเป็นลำโพงของ Harman Kardon นะครับก่อนอื่นขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับเหยียบเบรกหนึ่งทีกด push start ไปเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับนิ่งเงียบมากเพราะอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นตัวไฮบริด plug-in นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยก็จะเป็นควบคู่กันไประหว่างตัวเครื่องยนต์นะครับที่ทำงานด้วยน้ำมันรวมถึงตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กันไปพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ M Sport นะครับเป็น 3 ก้านเปาเล็กเป็นพวงมาลัย Paddle Shift นะครับสามารถ change เกียร์ได้นะครับจากด้านหลังพวงมาลัยแล้วเป็น Multi Function ด้วยแล้วก็ก้านด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวต่างๆด้านขวาก็จะเป็นส่วนของก้านปัดน้ำฝนนะครับพวงมาลัยของเขาอีกอย่างหนึ่งสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าแบบนี้นะครับ4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกนะครับสามารถปรับได้หมดนะครับ ไมเลจวันนี้นะครับวิ่งไปที่ 117,661 กิโลเมตรนะครับตัวรถเนี่ยปี 2017 นะครับผ่านมาสัก 4 ปีนะครับวิ่งเฉลี่ยอยู่แล้วประมาณสัก 20,000 กว่าโลต่อปีนะครับถามว่าวิ่งเยอะไหมไม่ได้เยอะมากนะครับเรียกว่าพอสมควร รถสามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ระบบไฟหน้าของเขาก็เปิดไปที่ออโต้ได้เลย เพราะว่าเป็นระบบไฟหน้าแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวเบาะของเขาเองนะครับก็จะเป็นเบาะลักษณะสีน้ำตาล เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกัน เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสามารถ memory ได้ 2 จุด ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งก็ตามสามารถ memory ได้ มาถึงตรงกลางนะครับในส่วนของจอ iDrive ของเขานะครับจอ iDrive ของ X5 คันนี้เนี่ยเป็นจอแบบตัวใหม่แล้วนะครับก็มีลักษณะที่ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถใช้งานเนี่ยผ่านตัวปุ่ม iDrive ตรงกลางนะครับตรงปุ่ม iDrive ตรงนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยเอาไปแปะเป็นโลโก้ BMW มานะก็ดูสวยงามเลย ตัวจอของเขาเองต่างๆนะครับก็รองรับหมดไม่ว่าจะเป็น Navi ของประเทศไทยนะครับ อัปเดตมาให้หมดแล้วนะครับ วิทยุ CD เล่นได้อยู่แล้วแน่นอน รวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย คันนี้ก็มาครบเลยนะครับ ในส่วนของ Air Condition ก็เป็น Air แบบ Dual Climate สามารถทำงานได้แยกอิสระเลย ที่สำคัญนะครับ แรงพัดลมของตัว Air เนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยสามารถแบ่งได้ด้วยนะ ตรงกลางนะครับ ในส่วนของปุ่ม command ต่างๆนะครับ เป็นปุ่ม iDrive เนี่ยตรงนี้สามารถเลื่อนได้หมุนได้นะครับ แล้วก็โยกซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ หัวเกียร์ของเขาเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 speed ของเจ้า BMW แล้วก็ทำงานได้เป็นปกติ ตัวเกียร์เข้า smooth ลื่นไหลนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับออโต้โฮต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะฮะ แล้วก็คันนี้มีโหมดนะครับในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort นะครับ Eco Pro นะครับประหยัดน้ำมันขั้นสูงสุดเลยนะครับสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus ตรงนี้มีให้เล่นนะครับตามความต้องการตามพฤติกรรมในการขับขี่ได้เลย Park Sensor มาครบเลยนะครับ แล้วก็กล้องคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกกล้องเนี่ยได้เป็นกล้องแบบ 360 องศาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า 1 กล้อง ด้านหลัง 1 กล้อง แล้วก็ตรงกระจกข้างอย่างละ 1 กล้องนะครับ สามารถมองได้รอบทิศทางนะครับ รวมถึงมุมนะครับ Bird Eye View จากด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างเห็นตัวหลังคารถเราชัดเจนเนี่ยสามารถทำให้กะระยะในการเข้าจอดในพื้นที่เล็กๆเนี่ยได้แม่นยำมากขึ้น รถใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีความสำคัญแน่นอนในการถอยจอดนะครับ เก๊ะกลางของเขานะครับ สามารถเปิดแยกได้ไม่ว่าจะซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็สะดวกสบาย สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับ มีช่องเสียบ USB 1 ช่อง แล้วก็ช่องเสียบ AUX อีก 1 ช่องนะครับ สามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ วางของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นเนี่ย เก๊ะเนี่ยใหญ่โตพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ออปชันของเจ้า X5 40e คันนี้มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ เป็นหลังคาแก้วบานใหญ่มากๆ ใหญ่จริงๆนะครับ ตัวหลังคาแก้วเนี่ยสามารถทะลุไปถึงด้านหลังนะครับทำให้บรรยากาศในการขับขี่ในการนั่งเนี่ยที่มีความพิเศษมากขึ้นจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรที่จะเยอะไปกว่านี้แล้วนะครับ เจ้า BMW X5 คันนี้มีมาให้ครบเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหลังนะครับ เวลานั่งเจ้า X5 เนี่ยมีความสะดวกสบายน่าหลับน่านั่งน่านอนขนาดไหนตามไปดูครับ มาถึงด้านหลังแล้วนะครับ ในการนั่งของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ในองศานะครับ ที่พนักพิงเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ legroom headroom เหลือเยอะแน่นอนพื้นที่เหลือเยอะมาก กว้างขวางสะดวกสบายมากนะครับ ตัวแผงประตูของเขาเนี่ยในส่วนของม่านนะครับในการเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็ทำมาได้ดีนะครับ ตัวม่านต่างๆนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดเลยนะครับ ตัวม่านสมบูรณ์มากทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยจะมีลักษณะของ ambient light ที่เป็นสีน้ำเงินของเจ้า BMW เนี่ยรวมถึงคอนโซลหน้านะ เวลากลางคืนเนี่ยรถเนี่ยสวย มากๆแน่นอนทำให้การขับขี่เนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับนอกจากตัวแอร์ที่มีอยู่ด้านตรงกลางแล้วนะยังจะมีตรงเสา B อีกนะครับมีช่องแอร์ให้อย่างละ1ช่องซ้ายและขวานะครับตรงกลางเนี่ยมีอีกอย่างละ1ช่องแล้วก็แยกซ้ายขวาเหมือนกันสามารถปรับแรงพัดลมได้ปรับองศาได้ด้วยเป็นแบบแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับด้านล่างปรับได้หมดทุกอย่างนะ Max AC ตรงนี้มาครบเลยแล้วก็สามารถปรับองศาได้แรงพัดลมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป่าที่เท้าหรือว่าเป่าตรงกลางเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับออปชันเยอะจริงๆแล้วก็ power outlet มีให้2ช่องนะครับซ้ายขวาสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือโทรศัพท์มือถือเนี่ยแยกกันได้เลยไม่ต้องมาแย่งกันนะครับที่เท้าแขนนะเจ้า X5 นะครับทำมาได้ไม่สูงและไม่เตี้ยไปก็พอดีพอดีกับระดับนะครับของข้อศอกของเราเวลานั่งเท้าแขนเนี่ยทำให้ขวาและซ้ายเท้าแขนได้แบบสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องวางแก้วนะครับมีถึง2ช่องนะครับตรงนี้ไม่พอเราสามารถแก้วเนี่ยไว้ที่แผงประตูได้อีกอย่างละ1ช่องเลยนะครับช่องเก็บของต่างๆเล็กๆน้อยๆวางโทรศัพท์ได้วางของมีค่าได้ตรงนี้ก็มาครบเลยนะฮะรถน่าใช้ราคาน่าครบแน่นอนตามต่ออีกหน่อยครับเดี๋ยวผมไปบอกราคาท้ายคลิปในส่วนต่อไปผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า BMW X5 40e คันนี้ตามไปดูครับ มาครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของห้องเครื่องเจ้า X5 คันนี้นะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับตัว X5 40D คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเบนซินบวกระบบไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วยสามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวไฟฟ้าได้จากไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ตัว BMW เคลมไว้เองนะครับว่าถ้าสมมติวิ่งในระบบ e-drive ของเขาซึ่งใช้ไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 30 กิโลเมตรเลยใครที่มีสถานที่ทำงานอยู่ใกล้บ้านนะครับไปกลับไม่เกิน 30 กิโลเมตรเรียกว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับตัวฝากระโปรงเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีรอยไขเลยนะครับเดาได้เลยว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยเกิดการทำสีมาเลยแผ่นกันความร้อนเดิมมีความสกปรกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเรา clean up ใหม่ให้หมดทุกอย่างนะครับสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะครับบ่งบอกถึงตัวรหัสน้ำยาแอร์มาครบเลยนะครับที่ดึงนะครับตัวเขี้ยวของการเปิดฝากระโปรงหน้าทำงานได้ครบเลยนะครับรถสวยมากรถสวยมากนะครับจากที่ผมดูนะครับไม่โดนรถคันนี้หน้าไม่โดนมาเลยนะครับรับประกันอยู่แล้วนะครับคานบนสวยงามนะครับรวมถึงคานล่างด้วยเดิมโรงงานเลยไม่มีรอยต่อรอยเชื่อมนะครับรอยที่จะบ่งบอกว่าตัวรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับขอมุดหน่อยนะขอมุดหน่อยขอมุดหน่อยนะครับก็แห้งๆเลยแห้งๆเลยตัวเครื่องยนต์ทำงานเงียบนิ่งแล้วก็เป็นปกติทุกอย่างนะครับแล้วตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่า X5 นะแรงด้วยนะครับประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ทนทานด้วยนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกแน่นอนนะครับก็เอาอย่างนี้ครับใครที่สนใจนะครับอยาก ได้รถไซส์ใหญ่แบบนี้ไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน เรียกว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ คันนี้ X5 40D M Sport Plug-in Hybrid นะครับ รถปี 2017 ครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ 1,999,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,999,000 บาทเท่านั้นมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ ช่วงปลายปีแบบนี้นะ ใครอยากจะได้รถเอาไปเที่ยวปีใหม่ขึ้นเขาลงดอยต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับมาครบทุกอย่างดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 เอาไปเลยนะครับ ผมหาให้พิเศษพิเศษเลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของแถมแบบจุกๆเลย เดี๋ยวแถมไปแถมไปให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน ส่วนใครที่สนใจโทรเข้ามานะครับ 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งฮะ 095 000 5555 และช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ AB Premium Motor จะมีการรีวิวรถแบบนี้นำเสนอให้ท่านดูทุกวันวันละอย่างน้อย 1 คันเลยนะครับ ใครอยากจะมาเยี่ยมชมตัวเต็นท์ของเราว่ามีรถคันไหนเหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับ มาได้เลยเส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น มาไม่ถูกก็โทรมาได้เลย วันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้า X5 คันนี้ อยู่ไม่นานอีกแน่นอนคันที่แล้วแล้วมาเนี่ยอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไป คันนี้ก็เป็นเช่นกันแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน รีบๆโทรมารอรับสายอยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.